สวัสดีครับ ผมนาย Narawich CHANDA นะครับ จากคณะเศรษฐศาสตร์ครับ สาขาเศรษฐศาสตร์ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการแยกขยะนะครับ ว่าการแยกขยะเนี่ยเป็นการสนับสนุนมหาวิทยาลัยสีเขียวยังไงนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราไปดูขยะแต่ละประเภทก่อนเลยนะครับ ว่ามีขยะอะไรบ้างครับครับงั้นเรามาดูถังขยะประเภทแรกนะครับ ก็คือนี่นะครับถังขยะสีเขียวนะครับ ถังขยะสีเขียวนะครับ เป็นขยะอินทรีย์นะครับ สามารถย่อยสลายตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะเป็นพวกประเภทเศษอาหาร กิ่งไม้ เศษใบไม้นะครับ แล้วก็วิธีการจัดการนะครับ ก็สามารถนำไปเป็นปุ๋ยหมักได้ครับ ครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับถังขยะสีน้ำเงินนะครับ เป็นขยะทั่วไปนะครับ ไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ไม่สามารถรีไซเคิลได้ครับ ขยะประเภทนี้ก็จะเป็นพวกซองขนม กล่องโฟม ผ้าอนามัย หน้ากากอนามัย แล้วก็พวกกล่องพลาสติกอะไรต่างๆนะครับ ก็ วิธีการจัดการนะครับ ก็จะเป็นการฝังกลบแล้วก็เผาอย่างถูกวิธีครับ ครับ ต่อไปนะครับ สีเหลืองนะครับ ขยะรีไซเคิลนะครับ ก็เป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ แล้วก็ประเภทนี้ก็จะเป็นพวกขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม แล้วก็วิธีการจัดการนะครับ ก็คือรวบรวมส่งให้ศูนย์รีไซเคิลนะครับ หรือว่านำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ถังขยะสีแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นขยะอันตรายนะครับ เป็นพวกแบบขยะที่มีสารเคมีอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อมนะครับ ขยะประเภทนี้ก็จะได้แก่นะครับ แบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย หลอดไฟจำพวกนี้นะครับ แล้วก็วิธีการจัดการนะครับ ก็คือส่งให้อบตหรือว่าศูนย์กำจัดขยะที่ถูกต้องนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแยกขยะเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่นี่นะครับ ขยะพลาสติกนะครับ แล้วก็ทิ้งในหมวดขยะทั่วไปนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับมีเศษอาหารอยู่นะครับ ก็คือผักนะครับ แล้วก็เอาผักนะครับ มาทิ้งในขยะเปียกนะครับ ก็คือพวกเศษอาหารนะครับ ครับแล้วก็ที่เหลือนะครับ แล้วก็ทิ้งในขยะทั่วไปได้เลยนะครับ ครับแล้วก็น้ำแข็งนะครับ อันนี้นะครับ น้ำแข็งนะครับเทใส่ขยะเปียกนะครับหรือจะเททิ้งในพื้นหญ้าก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ทิ้งขยะทั่วไปนะครับผมครับ ครับ แล้วก็การแยกขยะนะครับ เป็นการสนับสนุนมหาวิทยาลัยสีเขียวยังไงนะครับหนึ่งนะครับ จะช่วยลดปริมาณขยะได้มากเลยนะครับ แล้วก็สองนะครับ จะช่วยลดปริมาณการผลิตขยะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือในเรื่องของขยะรีไซเคิลนะครับ เราสามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยครับ ในฐานะที่เป็นนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ก็คือ เราสามารถนำขยะมารีไซเคิลใช้ใหม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะลดการผลิตขยะเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นพวกขวดพลาสติกนะครับ ก็จะลดปริมาณการผลิตขวดพลาสติกได้มากนะครับ แล้วก็เราก็จะนำขวดพลาสติกนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ